ครับก็สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับของวัน ศุกร์ที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ สำหรับช่วงครับผมวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 6 เล่มนะครับ ในราคาเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับ ราคาเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ ปกติเราขายที่ราคา 1,280 บาทพร้อมส่งนะครับ วันนี้ก็มาลดราคาเหลือเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ โดยทั้ง 6 เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เดี๋ยวน้าป้อรัดหวายปอกเก้าให้ทุกเล่มนะครับ โดยรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่ 1 เล่มนี้นะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีด 11.6 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.1 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมนะครับ ใช้งานดีนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ เล่มที่2นะครับ ใบมีดยาว 10.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับเหมือนกันนะครับผม นะครับ นี่นะครับ ต่อมาเล่มที่3นะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว 10 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.1 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ ไล่ระดับนะครับผมนะครับ ทุกเล่มเราเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับผม เล่มที่3นะครับ ต่อมาเล่มที่4นะครับ ใบมีดยาว 10.1 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 5.2 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.1 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลนะครับ ฝักสวยงามมากครับผมนี่นะครับ ฝักทรัดไหวเสร็จนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันเช็ดนะครับ หรือจะพ่นเคลือบเงาก็ได้นะครับ สวยจะสวยงามมากครับ ลายไม้จะออกเด่นชัดเลยครับ แดงชัดเจนเลยนะครับ ต่อมาเล่มที่5นะครับ ใบมีดยาว 10.6 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมนะครับ เพิ่งทำเสร็จจากเตาอุ่นๆนะครับ ต่อมาเล่มที่6นะครับ ใบมีดยาว 11.3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้ว สันกกหนา 9 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ โดยมีดทั้ง 6 เล่มนะครับ เราเสนอขายในราคาเล่มละ 750 บาทพร้อมส่งนะครับ นะครับ พร้อมส่งนะครับไม่ถือว่าแพงนะครับถือว่าถูกสุดๆนะครับ คุณลูกค้า งานฝักนี้เนี้ยบมากนะครับ งานฝักนะครับ มีดก็สวยงามมากนะครับแข็งแรง ดีใช้งานทนทาน ใช้งานได้สารพัดประโยชน์นะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วชมเชยมาเข้ามานะครับ ว่ามีดสวยงามมากนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ แข็งแรงทนทานมากนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ชมเชยเข้ามานะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ของน้าป้อชัยภูมินะครับ แล้วก็ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ สนใจทักปิดได้ที่เบอร์ 0639845673 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม